สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการคุยกัน เก้าโมงค่ะ วันนี้ก็เรียกว่าวันจันทร์สัปดาห์แรกนะคะ ต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ แป๊บเดียวเองนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อมีเทศกาลนะคะ สงกรานต์กันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ถ้าหากว่าเอ่อทำงานกลางแจ้งยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ ที่จะจิบน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็สวมเสื้อผ้านะคะ ป้องกันแดดกันด้วยนะคะ วันนี้มีข่าวคราวที่จะนำมาเล่าให้ฟังก่อนในช่วงต้นนี้นะคะ ก็มีผู้สื่อข่าวภาคสนามของเราค่ะ จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ คุณวันธนีเจริญลาภนะคะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ แล้วก็คุณสุดารินรอดมณีค่ะ เศรษฐกรชำนาญการพิเศษนะคะ ก็ได้ส่งข่าวคราวนะคะ มาบอกกล่าวกันนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ตอนที่ทางกองทุน FTA นะคะ เข้ามาพูดคุยกับเราเรื่องของการอบรมนะคะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่สนใจจะขอทุนไปประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็ต้องมีการเขียนข้อเสนอโครงการเข้ามาด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านใดทำข้อเสนอโครงการไม่เป็น หรือว่าเขียนโครงการไม่เป็น ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรโดยกองทุน FTA ก็บอกว่าเราจะมีการอบรมให้นะคะ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางส่วนบริหารกองทุนภาคเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ ก็ได้มีการอบรมการเขียนโครงการเชิงปฏิบัติการรุ่นที่ สาม ขึ้นนะคะ ในหลักสูตรการจัดทำข้อเสนอโครงการที่เสนอขอรับเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตร ที่โรงแรมนนทบุรีพาเลสค่ะ จังหวัดนนทบุรีก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะ ก็คือคุณวีรชาติเขื่อนรัตน์นะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านรัฐศาสตร์และการบริหารจัดการในคณะกรรมการบริหารกองทุน แล้วก็คุณณัฐการพันชัยนะคะ รองประธานคณะกรรมการธุรกิจสัตว์และแปรรูปสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะ คุณเอกราชตรีลบนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการผลิตและการตลาด การจัดฝึกอบรมในครั้งนี้ก็วัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรรวมถึงสถาบันเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำข้อเสนอนะคะ โครงการเสนอเข้ามาค่ะ เพื่อขอทุนของกองทุน ทีนี้มาฟังเสียงสะท้อนนะคะ จากเกษตรกรนะคะ แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจเองก็ตามที่ได้เข้าไปร่วมในการอบรมครั้งนี้กันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ ท่านที่ทำด้านของข้าวกันก่อนเลยค่ะ ติดตามรับฟังรับชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับผมสว่างสุขแสงครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นเกษตรกรครับ
ครับผมสมภพคุณบุตร เกษตรกรจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวหอมมะลิเพชรทุ่งกุลาร้องไห้อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรกันอยู่คะ
ก็ทำนาครับทำข้าวหอมมะลิในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ
แล้วก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงโคในพื้นที่ จากการปรับเปลี่ยนพื้นที่นาข้าวเป็น พืชอาหารสัตว์ด้วย
อืมแล้วที่มาอบรมในวันนี้อะค่ะพวกพี่อะค่ะได้ได้ทราบข่าวสารการอบรมเนี้ยจากจากที่ไหนคะพี่
คือได้รับการประสานจากทางเจ้าที่ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ขอนแก่นนะครับเนื่องจากว่าท่านได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการนาแปลงใหญ่ก็เลยเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาต่างๆเขาก็เลยแนะนำว่ามันจะมีโครงการของกองทุนที่ที่มีทำเวิร์กช็อปก็เลยสนใจเพราะว่าเราก็มีเราก็พยายามติดตามกองทุนนี้มานานแล้วนะครับพยายามหลายรอบเลยเข้าไม่รู้จักใครไม่รู้จักก็เลยทางเจ้าที่แจ้งมาก็ได้โอกาสก็ขอสมัครสมัครตั้งแต่รุ่นที่สองแล้วครับเผอิญติดติดภารกิจก็เลยต้องมาเป็นรุ่นรุ่นนี้ครับ
เป็นการดีที่เราจะได้รู้จักกันนะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็อ่าในการอบรมที่ผ่านมาตอนนี้นะคะที่ที่วันนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะที่เราได้มีการอบรมพวกพี่ได้อะไรจากการอบรมบ้างคะได้แล้วก็นำไปแบบพัฒนาอะไรต่อจากจากจากวันนี้ได้บ้าง
เราได้เข้าถึงวัตถุประสงค์ของกองทุนนะครับที่ เราจะกลับไปเขียน โครงการนะครับในการเขียนโครงการแล้วก็นำไปแก้ไขปัญหาเรื่อง กองเรื่องทุนที่ที่เราจะก้าวเดินต่อไป
คือคือถ้าไม่มาเนี่ยเราไม่เราไม่เราเขียนไม่ถูกคือเขียนไปไม่ได้แน่นอนคือหลังจากนี้เราเรามั่นใจว่าเราทำโครงการแล้วก็น่าจะเข้ารูปเข้ารอยได้ครับ
ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะผู้พี่มีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับอ่ากองทุนไหมคะพี่
ครับ คือคือต้องขอขออนุญาตฝากอย่างนี้ครับว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนที่ดีที่ที่ที่เกษตรกรควรที่จะรู้และเข้าถึงได้เพราะฉะนั้นการประชาสัมพันธ์เนี่ยผมมองว่ามันยังมันยังน้อยอยู่นะในส่วนของในระดับภูมิภาคนะครับขอให้ทางกองทุนเราใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มของเราเกษตรกรของเราได้เข้าถึงมากขึ้นกว่านี้ครับ
ค่ะจะรับข้อเสนอนี้ไปนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณที่เจอกัน
ขอบคุณมาก ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะจากเกษตรกรค่ะที่ ทำเรื่องของข้าวนะคะ โดยคุณสมภพลุนาบุตรนะคะ แล้วก็คุณสว่างสุขแสงค่ะ อีก ท่าน อีกสี่ท่านนะคะ เราก็มีการสัมภาษณ์อีกสี่ท่านด้วยกันที่ได้เข้าร่วมนะคะ การ อบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ จะทำใน การเกษตร อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวแล้วล่ะค่ะ จะเป็นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังกันนะคะ
ค่ะ อ่าขออนุญาตแนะนำตัวนะคะทีละคนเลยก็ได้ไล่จากพี่คนนี้ก็ได้
ค่ะสุมาลีชัยสิทธิ์นะคะ มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะปฏิตาวรพัทรวณิชค่ะมาจากอุบลค่ะ
อีกคนไหนบ้าง
ครับผมชัยพรใจสุขครับมาจากอุบลครับ
ผมกังวานธรรมแสงมาจากสหกรณ์โคกระบือแพะแกะและบริษัทอุบลราชธานีครับ
ค่ะปัจจุบันพวกพี่นะคะทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรกันบ้างคะอย่างเออที่เกี่ยวกับโคใช่ไหมคะ
อ่าครับเลี้ยงเลี้ยงแพะครับเลี้ยงแพะเนื้อครับ
เป็นแพะอ๋อแพะ อันนี้เป็น
ก็ทั้งแพะทั้งโคครับ
อ๋อแพะของโคเลย
แล้วก็ทั้งหญ้าด้วย
อ๋อหญ้านี่เป็นหญ้าอะไรคะ
อ่าเป็นหญ้าเนเปียหญ้ากินีสีม่วงครับ ก็หลากหลายหญ้าอยู่
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับโครงการการเลี้ยงโคขุนค่ะ ก็มาเก็บเกี่ยวเอาความรู้ตรงนี้ด้วยค่ะ
คุณ
ค่ะปลูกข้าวค่ะกำลังจะปรับมาเป็นพืชทางเลือกอื่นด้วยค่ะ
ดีนะ อ๋อค่ะอ่าพวกพี่ทราบอ่าการอบรมในครั้งนี้ค่ะจากที่ไหนคะพี่
อ๋อจาก Facebook ค่ะ
ทราบ
แล้วก็จากหน่วยงานที่บอกต่อกันค่ะ
Facebook Facebook นี่เป็น Facebook ของ
ของเอ่อ เอฟ ที เอเลยค่ะใช่ค่ะ
เอ เลยอ๋อค่ะ
ค่ะส่วนของพี่พี่ดูอ่าในในช่อง YouTube
อ๋อ YouTube
เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้อ่าเขาเรียกอะไรนะความรู้ต่างๆ ที่อยู่ในอ่า YouTube อยู่แล้ว แล้วก็บังเอิญไปเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ที่เห็นชัดๆก็คือในเรื่องอ่าวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของโคกระบือ
อ๋อ
เราก็เลยทำให้ทราบแหล่งทุนว่ามีแหล่งทุนอันนี้นี่ในลักษณะนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ผมทราบข่าวจากกลุ่มไลน์นะครับไลน์ของสหกรณ์ซึ่งในนั้นก็มีทางทางเจ้าที่บริษัท ของจังหวัดอยู่เขาก็แจ้งข่าวสาร ที่กลุ่มไลน์ครับ
ก็ทราบจากกลุ่มไลน์เหมือนกันครับผม ทางสหกรณ์อ่าแจ้งมาครับ
ค่ะพวกพี่สนุกกันไหมคะแบบว่ามาอบรมในครั้งนี้รู้สึกได้อะไรจากการอบรมบ้างไหมคะพี่
อ๋อ สนุกสนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้แลกเปลี่ยนหลากหลายอาชีพนะคะ แล้วก็อ่ามีเพื่อนร่วมสายงานเราเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับอ่าข้อมูลดีๆของ เอฟ ที เอ แล้วทำให้เราได้เข้ามาสัมผัสใกล้ชิดได้รู้ว่าต้องทำขั้นตอนแบบไหนจึงจะได้เข้ามาสู่การขอทุนค่ะ
แล้ววันนี้พี่ได้ความรู้จากที่เนี่ยที่นี่แล้วพี่สามารถเอาไปพัฒนาเกี่ยวกับ ของโครงการพี่ได้ยังไง
เอ่อก็คงจะเอาไปช่วยแก้ปัญหาเอ่อในในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องการตลาดของสินค้าปศุสัตว์ทางด้านวัวเนื้อทางด้านเอ่อแพะแกะพวกนี้ครับว่าเอ่อทำยังไงถึงจะ เอ่อช่วยเหลือ สนับสนุนเกษตรกรให้เขาแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยเฉพาะเรื่องการตลาดได้ก็คิดว่าจะอาศัยทางเอ่อทุนจากกองทุนของ FTA นี่แหละครับเข้าไปช่วยหวังเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะแล้วก็ในครั้งนี้สำหรับความรู้ ได้เยอะมากเลยค่ะในขณะเดียวกันเขาเรียกว่าอะไรนะลักษณะของเกษตรกรยุคใหม่อย่าทิ้งลักษณะของหลักการในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของโครงการค่ะอันนี้คือสำคัญมาก
ค่ะ
ทำให้เรามองเห็นว่าอย่าทิ้งลักษณะของทฤษฎีต่างๆที่คือเรื่องของการตลาดหรืออะไรค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้นะคะมีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับกองทุนปรับโครงสร้างบ้างไหมคะ เชิญ
การฝากถ้าจะฝากคือมันเป็นโครงการแล้วก็แหล่งทุนที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่ว่าอันที่หนึ่งก็คือในลักษณะ ที่ที่เราเนาะเราไม่คิดว่าลักษณะของ FTA จะมีทุนในลักษณะของการสนับสนุนแบบนี้เราคิดว่าเฉพาะมันเป็นลักษณะของการสินค้าขนาดใหญ่ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ยังไม่เคยทราบมาก่อนว่า FTA ลงถึงระดับระดับตัวเกษตรกรหรือว่าระดับผู้ปฏิบัติด้วยซึ่งมันจะค่อนข้างสำหรับตัวเองคิดว่าเป็นค่อนข้างเรื่องดีมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้หน่วยงานประชาสัมพันธ์หรือว่า
อืม
ออกสื่อมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าให้คนในชุมชนหรือว่าคนในกลุ่มสหกรณ์ที่เลี้ยงสัตว์ของเราได้รู้เกี่ยวกับข่าวสารตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข้ามา ศึกษาแล้วก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ได้ตรงจุดค่ะ
คือเท่าที่ได้รับการอบรมมานะครับรู้สึกว่าการเขียนโครงการเนี่ยเป็นเรื่องที่ ยากมากๆสำหรับเกษตรกรครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มีการ ในระบบของพี่เลี้ยงจากทาง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยลงไปให้คำแนะนำถึงพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อที่จะช่วยพัฒนาโครงการให้มัน ให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ให้ได้ครับ
ครับผมก็ถือว่าอ่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ แต่ อยากจะให้ออกไปจัดอบรมอยู่ต่างจังหวัดด้วยครับ เพราะว่า
ค่ะ อันนี้ก็เป็น เสียงสะท้อนนะคะของเกษตรกรนะคะผู้ที่ได้เข้ามาร่วมนะคะในการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะ มีเกษตรกรเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ประกอบด้วยคุณสุมาลีชัยสิทธิ์นะคะ คุณ ปณิตา วรพัฒน์ วานิชนะคะ คุณกังวานธรรมแสง แล้วก็คุณชัยพรใจสุขค่ะ ก็เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์นะคะ โคเนื้อแพะแกะแบบนี้นะคะ ก็เป็นสินค้าที่ได้รับผลกระทบนะคะ จาก เอฟ ที เอ นะคะ การเปิดการค้าเสรีด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้เข้ามา ร่วมอบรมนะคะ การเขียนโครงการ การจัดทำข้อเสนอโครงการที่เสนอขอรับทุนสนับสนุนจากกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรของ เอฟ ที เอ ค่ะ โดยกองทุน เอฟ ที เอ นั่นเองนะคะ ได้รับความรู้นะคะ จากการเขียนโครงการนะคะ ว่าเขียนอย่างไรแล้วก็ทำอย่างไรนะคะ ที่จะได้รับข้อเสนอนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังได้เครือข่ายด้วยนะคะ ได้เพื่อนๆค่ะ ที่ได้ทำ อยู่ในแวดวงเดียวกันนะคะ จะมีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้น ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ทางกองทุนก็บอกว่าก็ จะมีการอบรมแบบนี้อีกแหละนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แน่นอนนะคะ กำหนดเวลาแน่นอนว่าเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ก็ขอให้ ติดต่อนะคะ รอ ฟังนะคะ ข่าวคราวเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของกองทุน เอฟ ที เอ ก็ได้นะคะ พิมพ์ค้นหานะคะ กองทุน เอฟ ที เอ หรือว่าเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ที เอ โอ เอ อี ดอท คอม นะคะ เป็นส่วนบริหารกองทุนภาคเกษตรนั่นเองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ที เอ โอ เอ อี ดอท คอม นะคะ สำหรับกองทุน เอฟ ที เอ ค่ะ ก็มี ความรู้นะคะ ที่จะ มอบให้นะคะ กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากการเปิดเสรีทางการค้า หรือว่า เอฟ ที เอ ของไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็ มี วัตถุประสงค์นะคะ ที่สำคัญในการจัดอบรมครั้งนี้ก็เพื่อให้เกษตรกร สถาบันเกษตรกร แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการให้ทุนสนับสนุนของกองทุนนะคะ แล้วก็จัดทำข้อเสนอโครงการที่เหมาะสมครบถ้วนสมบูรณ์ และได้รับการสนับสนุนจากกองทุน ตลอดจนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเขตการค้าเสรี ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทำข้อตกลงการค้าเสรีด้วยนะคะ เป็นโครงการดีๆนะคะ ที่ได้นำมาฝากกันนะคะ แล้วก็มาบอกกล่าวกันค่ะ ส่วน ส่วนท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อาจจะมีข้อเสนอแนะนะคะ หรือว่าอาจจะอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากจะให้นำเสนออะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ เข้ามาได้นะคะ ผ่านทาง Facebook นะคะ ของสถานีวิทยุมกนะคะ ในรายการคุยกัน เก้าโมงค่ะ หรือว่าโทรศัพท์มานะคะ หลังไมค์ก็ได้ ศูนย์สอง เเก้าสี่สอง เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด นะคะ ได้ยินดีที่จะรับฟังข้อเสนอแนะนะคะ รวมถึงเนื้อหานะคะที่ต้องการอยากจะให้เรานำมาเสนอด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะกับข่าวคราวในแวดวงการเกษตรกันค่ะ พักสักครู่ค่ะ
สาระนานากับสา